ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูแดงก็กลับมากับคลิปอัปเดตโปรเจกต์100 Use ค่ะสำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามาดูช่องของหมูแดงนะคะโปรเจกต์100 Use คือการที่หมูแดงเนี่ยเลือกเครื่องสำอางจากในกลุ่มของหมูแดงนะคะมา 4 ชิ้นด้วยกันนะคะโดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยจะใช้ให้ครบ 100 ครั้งตามชื่อโปรเจกต์เลยนะคะ ที่หมูแดงทำแบบนี้เพราะว่าหมูแดงเนี่ยเคยเป็นคนที่ซื้อเครื่องสำอางเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ใช้ไม่ทันพูดง่ายๆก็คือชอบซื้อมาเก็บนะคะ ไม่ชอบซื้อมาใช้นะคะหมูแดงทำวิดีโอแบบนี้นะคะ มาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคอนเทนต์หลักของช่องนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับ under consumption นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอัปเดตนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกที่หมูแดงเลือกเข้ามาในโปรเจกต์100 Use นะคะ ก็คือ blush ของ Patrick Ta นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็น Double Take Cream Duo นะคะ เป็น blush ที่มี 2 ช่องในอันเดียวกันนะคะ ทั้งครีม blush แล้วก็ blush แบบแป้งค่ะ หมูแดงเลือกอันนี้มานะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้ blush แบบครีมนะคะ ให้ครบ 100 ครั้งค่ะ จากอัปเดตครั้งที่แล้วนะคะ หมูแดงใช้ไปแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ เลยรวมยอดสะสมทั้งหมดเป็น 33 ครั้งค่ะ ก็ให้ดูแบบว่าเสียไม่ได้ <laughs> นะคะ เป็นประมาณนี้ หมูแดงจะเอาแปรงจุ่มตรงกลางเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ที่เห็นสีดำๆเนี่ยไม่ใช่รานะคะ แต่เป็นขนแปรงที่หมูแดงใช้จิ้มครีมบลัชตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ยจริงๆ หมูแดงก็ยังชอบอยู่นะ เป็นครีมบลัชที่ติดทนมากแล้วก็แนบผิวดีมากค่ะ เหมาะกับคนหน้ามันมาก คือหมูแดงอ่ะไม่ได้เคยใช้ครีมบลัชยี่ห้ออื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ขายใน Sephora หรือว่าแบรนด์อื่นนะคะ แต่ว่าของ Patrick Ta อ่ะคือทนมากๆ แล้วก็ดูแก้มเต่งเหมือนแก้มแบบฉีดฟิลเลอร์แก้มส้มเลยจริงๆนะคะ วันนี้หมูแดงก็ใช้อยู่นะคะ เพราะว่าครั้งที่ 2 ที่หมูแดงนับไปอ่ะวันนี้แหละนะคะ ทั้งเดือนที่ผ่านมาหมูแดงไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ด้วยความที่หมูแดงมีบลัชเยอะด้วยนะคะ แล้วก็เลยอาจจะหลงลืมตัวนี้ไป ไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะใช้ได้เยอะขึ้นไหม แต่ก็จะพยายามแล้วกันนะคะ เพราะว่า ยอดมันน้อยจริงๆอ่ะแล้วเดือนเนี้ยเดือนแบบอีกไม่กี่วันนะคะ มันก็จะเดือนสิงหาคมแล้วนะ มันก็เดือน 8 แล้วอะหมูแดงเพิ่งใช้ได้แค่ 33 ครั้งเองนะคะ ซึ่งเอาจริงๆอะถ้าดูจากคอลเลกชัน blush ทั้งหมดของหมูแดงอะมันก็ดูจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าหมูแดงไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องใช้ blush อะไรแบบอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวอะค่ะ ทีนี้หมูแดงมี blush อยู่ประมาณ 12 อัน รวมกับ blush palette ด้วยก็น่าจะเป็น 16 หลุม ประมาณนั้น 16 สีนะคะ แล้วมันก็เลยต้องเฉลี่ยการใช้งานกันไปอะค่ะ คือว่าถ้ามาใช้แบบอันใดอันหนึ่ง อีกอันก็อาจจะหมดอายุไปก่อน ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เยอะแค่ไหน แต่ก็จะพยายามใช้แบบอย่างน้อยๆ ก็ครั้งหรือ 2 ครั้งแล้วกัน ชิ้นต่อไปนะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นของศศิค่ะ รุ่น Girls Can Survive นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป้าหมายทุกชิ้นในนี้นะคะ ก็คือให้ครบ 100 ครั้งนะคะหมูแดงถึงจะเอาชิ้นใหม่เปลี่ยนเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าหมูแดงต้องไปซื้อใหม่แล้วเอามาใช้ 100 ครั้งนะ คือหมูแดงก็จะพยายามเลือกชิ้นที่อยู่ในกลุ่มของหมูแดงนี่แหละนะคะ อันนี้หมูแดงใช้ไปนะคะในอัปเดตครั้งที่แล้วเนี่ย 5 ครั้งด้วยกันนะคะ รวมกับยอดสะสมทั้งหมดจากต้นปี 2025 นะคะ เป็น 38 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่ได้บุบลงไปเท่าไหร่นะคะ คือช่วงนี้หมูแดงพยายามจะใช้ cushion ที่มีอยู่นะคะใน Project Pan ที่หมูแดงจะอัปเดตทุกวันที่ 5 ที่ 6 ค่ะหมูแดงจะพยายามใช้ตัวนั้นให้หมดหมูแดงเลย ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เลยยอดเหลือ 5 ครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่น่าเกลียดเท่า <laughs> blush ของ Patrick Ta เมื่อกี้นะคะ ใช้เดือนละ 2 ครั้งเองนะคะ อันนี้ก็จะใช้ต่อไปนะคะ จนกว่าจะครบ 100 ครั้งค่ะ แต่หมูแดงไม่ค่อยซีเรียสกับตัวนี้มาก เพราะว่าหมูแดงมีแป้งผสมรองพื้นแค่ตัวเดียวในกลุ่มนะคะ ชิ้นถัดไปนะคะก็เป็น contour นะคะของเมลินดานะคะเมลินดา Layer Shading Powder ค่ะ หมูแดงใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ อันนี้นะคะก็100ครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหมูแดงเนี่ยใช้ไปเดือนที่แล้ว 10 ครั้งด้วยกันนะคะ รวมกับยอดสะสมทั้งหมดนะคะเป็น 73 ครั้งค่ะ เดือนที่แล้ว 63 ครั้งแล้วก็เดือนนี้ 73 ครั้งค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ฝามันเริ่มแบบหลวมนะ เริ่มงอนงันแล้วนะหมูแดงใช้บ่อย เพราะว่ามันเป็น contour ตัวเดียวในกลุ่มของหมูแดงเลยนะคะ ค่อนข้างจะ happy กับผลลัพธ์ที่ได้นะคะ แล้วก็มัน 73 ครั้งแล้วด้วยเนาะ มันก็อีกไม่กี่ครั้งเอง 27 ครั้งนะคะ ซึ่งหมูแดงก็ไม่แน่ใจว่าหมูแดงจะใช้ 27 ครั้งอะจะใช้ถึง100ครั้งในเดือนไหนนะคะ แต่ว่าก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ คือแต่งหน้าบางวันอะหมูแดงก็ไม่ได้ใช้ contour ไง มันเป็นสาเหตุว่าทำไมหมูแดงมี contour ตัวเดียว เพราะว่าหมูแดงก็ไม่ค่อยได้ใช้ contour เท่าไหร่อะค่ะ หมูแดงเลือกเข้ามา 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ lip tint นะคะของ Romand นะคะ Juicy Lasting Tint อันนี้หมูแดงใช้เป็นสี Cherry Bomb นะคะ อันนี้เดือนที่แล้วนะคะ จากอัปเดตครั้งที่แล้วหมูแดงใช้ไปทั้งหมด 24 ครั้งค่ะ แต่ว่าให้ดู progress ไม่ได้หรอกนะ เออจะเอามือบังทำไม <laughs> ให้ดู progress ไม่ได้ว่าเออมันเหลือเท่าไหร่นะคะ แต่ 24 ครั้งนะคะ ถือว่าเยอะกว่าเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเนี่ยหมูแดงจดไว้อยู่นะคะ ใช้ไป 17 ครั้ง หมูแดงคิดว่า 17 ครั้งก็เยอะแล้วนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบลิปแดงมากขนาดนั้นนะคะ แต่เดือนนี้หมูแดงใช้ไปเลย 24 ครั้งนะคะ คือตอนเนี้ยหมูแดงเอา applicator มันขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันมีความหนืดนะคะ มันเหมือนกับเออมันก็เริ่มแห้งๆแบบใกล้จะหมดไปแต่ว่าบางจังหวะมันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน คิดว่าน่าจะหมดภายในปีนี้นะคะ คือหมูแดงไม่ได้มองแค่ว่าใช้ให้ครบ 100 ครั้ง เพราะหมูแดงคิดว่าเดือนหน้าอัปเดตครั้งหน้าน่าจะครบ 100 จริงๆ เพราะว่าเนี่ยมันก็ 85 ครั้งแล้วอะอีก 15 ครั้งเองนะคะ หมูแดงก็จะใช้ตัวนี้ครบ 100 ครั้งแล้ว หมูแดงมองไปว่าหมูแดงน่าจะใช้ตัวนี้หมดในปีนี้ด้วยนะคะ คือจริงๆอะค่ะโปรเจกต์ 100 Use มันเหมือนเป็นแบบโปรเจกต์อนุบาลของโปรเจกต์ pan อีกทีอะค่ะ เพราะว่าหมูแดงเหมือนจะมาลองดูว่าเออเราสามารถใช้ของชิ้นนั้นๆอะคือปั้นมันได้มากแค่ไหนปั้นให้มันหมดอะมันจะมี potential ที่จะหมดไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมีเพราะว่าหมูแดงก็เป็นคนที่ใช้ลิปสติกเก่ง ใช้ลิปสติกเก่งเนี่ยหมายถึงใช้บ่อยอะค่ะ เติมบ่อยแล้วก็เอามาทำเป็นครีมบลัชบ้างอะไรบ้างค่ะ ที่หมูแดงตั้งใจว่าจะใช้ให้หมดนะคะ เพราะว่าตามสถิติแล้วนะคะ หมูแดงเคย pan ลิปโรแมนมา แล้วมันใช้ยอดทั้งหมดอะประมาณ 140 ครั้ง ไม่เกิน 150 ครั้งอะประมาณนี้ พอมันเลย100ครั้งแล้วอะหมูแดงเริ่มชิลแล้ว เพราะว่าหมูแดงก็รู้ตัวด้วยว่าเนี่ยแต่ละเดือนนะคะหมูแดงก็จะใช้ประมาณเนี้ย17 20 ครั้งอะไรเงี้ย คือหมูแดงคิดว่าหมูแดงคงไม่ได้กลับไปอยู่ในจุดที่แบบใช้แค่ 5 ครั้งนะคะ อันนี้จะให้ดูนิดนึงก็ได้ว่าเนี่ยค่ะหมูแดงจะจดประมาณนี้ เผื่อใครอยากทำตามนะคะ เผื่อใครรู้สึกว่าโอ้ยฉันมีเครื่องสำอางเยอะเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะหมูแดงก็จะทำประมาณนี้ แบบว่าเออเวลาเราใช้ครั้งนึงแล้วก็ขีดนะคะ ครบ 5 แล้วก็ขีดขวางตรงกลางไว้นะคะหมูแดงสังเกตว่าตัวโรแมนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะที่ทำมาทุกเดือนเนี่ยนะคะ มีแค่ 2 เดือนนะคะ ที่หมูแดงใช้แค่ 5 ครั้งนะคะ ส่วนเดือนอื่นๆเนี่ยจะเป็นหลัก10ขึ้นหมดเลย งั้นหมูแดงคิดว่าเดือนหน้า 15 ครั้ง ไม่น่าจะเกินความสามารถ เอาละค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปอัปเดตโปรเจกต์100 Use เดือนนี้เนี่ยมีบางชิ้นที่แบบใกล้จะหมดจริงๆนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันอัปเดตครั้งหน้านะคะหมูแดงจะอัปเดตโปรเจกต์นี้ทุกเดือนนะคะ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้หมูแดงด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ